เทรดเดอร์ท่านรู้ไหมครับ ความรู้ฟรีที่ผมออกมาแชร์หน้าเพจทำให้หลายคนขายคอร์สไม่ได้ งั้นหลังจากนี้ผมจะแชร์ความรู้ฟรีแบบจัดเต็มหน้าเพจโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้น ใครอยากขายคอร์สได้คุณก็แค่ทำเนื้อหาให้มีมูลค่ามากกว่าความรู้ฟรีที่ผมให้หน้าเพจทำไมผมถึงอยากแชร์ความรู้ฟรีให้กับเทรดเดอร์ทุกท่าน ผมจะเล่าให้ฟังครับ ตอนอายุ2ขวบผมจมน้ำเมื่อก่อนที่บ้านผมทำนา ผมแอบเดินตามแม่ไปในนา และแม่ก็ไม่เห็น ผมเดินลงไปในบ่อปลาจมน้ำครับลุงผมเห็นเลยช่วยไม่ทัน ตอนนั้นยังจำความไม่ได้ครับ แต่แม่ผมเล่าให้ฟัง อายุ10ขวบผมจมน้ำอีกครั้งที่คลองข้างบ้าน ตอนอยู่น้ำคิดว่าตัวเองจะตายไปแล้ว แต่พี่ชายมาช่วยไว้ทัน อายุ 12 ผมโดนฟ้าผ่าคิดว่าจะไม่รอด แต่ผมก็รอดมาได้ อายุ 13 ผมปากกัดตีนถีบเพราะครอบครัวล้มละลาย คิดว่าจะไม่ได้เรียนแต่ก็หาเงินเรียนเองได้ อายุ 18 ผมโดนรถชน จังหวะโดนชนคิดว่าผมจะไม่รอดแล้ว อายุ 20 ผมขาดทุนจากการเทรดหมดตัวเป็นหนี้ด้วย 2 ล้านครับ ผมเริ่มศึกษาธรรมะจากพุทธวจนะ ไม่ใช่ว่าผมเจ๊งจากการเทรดแล้วผมมาศึกษาธรรมะ แต่เป็นเพราะว่าผมเห็นความไม่แน่นอนของชีวิตที่ผ่านมา 20 ปี และผมก็ไม่เชื่อว่าเร็วไปที่จะศึกษาธรรมะ เพราะถ้าผมตายในอายุ 2 ขวบ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเจอธรรมะอีกทีเมื่อไหร่ ดังนั้นผมเลยเป็นคนไม่ประมาทในวันนี้ครับ อายุ 23 ผมปลดหนี้ได้หมดจากการเทรดและสร้างบ้านให้พ่อแม่ได้สำเร็จครับ อายุ 26 ผมมี 100 ล้านแรกจากการเทรดปกติและการเทรด all in อายุ 28 คืออายุผมตอนนี้สินทรัพย์รวมผมแตะ 500 ล้านจากการเทรดครับ มันก็คือกำไรจากการเทรด 100%ซึ่งผมเทรด 2 แบบกับพอร์ตที่ผมมีก็คือเทรดแบบปกติและเทรด all in อายุ 30 ผมตั้งเป้าว่าจะมีเงิน 1,000 ล้านจากการเทรดและใช้ชีวิตให้มีความสุขครับไม่เคร่งเครียดกับการหาเงิน และอายุ 35 ผมตั้งเป้าไว้ 10,000 ล้าน ไม่ถึงไม่เป็นไร เพราะเป้าหมายที่ใหญ่กว่าคือการสละทิ้งทุกอย่างและไปบวชอยู่ป่านั่งสมาธิและเดินจงกรมและผมได้ซื้อที่ดินเตรียมไว้แล้วครับเพื่อปฏิบัติให้หลุดพ้นจริงๆและผมจะไม่เกี่ยวข้องกับทางโลกอีกต่อไป ที่ผมพูดมาอย่าว่าแต่ความรู้ทั้งหมดที่ผมมีที่ผมจะให้ทุกคนฟรีๆโดยที่ไม่หวงวิชาทรัพย์สินเงินทองที่ผมหามาทั้งหมดยังต้องสละทิ้งเลยครับสุดท้ายคนเราต้องสละทิ้งทั้งหมดแม้กระทั่งตัวตนและร่างกายของตัวเองธรรมะก็ต้องทิ้งครับเมื่อต้องถึงเวลาสิ่งที่ผมออกมาแชร์ให้ความรู้มันคือเครื่องมือที่ทำให้คุณรวยขึ้นมาและแน่นอนครับการที่ผมออกมาให้ความรู้ฟรีผมก็จะเจอแรงเสียดทานจากคนที่ขายคอร์สในตลาดนี้และผมก็มีโอกาสที่จะโดนโจมตีมากขึ้นหลังจากนี้แต่สุดท้ายผมดีใจนะที่ผมได้ยืนเคียงข้างเทรดเดอร์เพราะเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกและล่าสุดนะมีลูกศิษย์ที่เคยเจอกันโทรบอกผมว่าผมเทรดได้วันละ1 ล้านแล้วนะครับโค้ชอยากได้อะไรไหมผมปลื้มใจมากๆครับที่มีคนประสบความสำเร็จครอบครัวสบายหาเงินได้ไม่ลำบากเพิ่มอีกหนึ่งครอบครัวและผมไม่ได้หวังอะไรครับเพราะผมมีหมดแล้วและนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยในยุคข้าวยากหมากแพงในทุกวันนี้และผมขอขอบคุณเทรดเดอร์ทุกท่านนะที่ติดตามความรู้ผมและความรู้ที่ผมให้มาตลอดหน้าเพจสำหรับใครที่มองเห็นว่าการที่ผมออกมาทำแบบนี้มันดีและเห็นด้วยพิมพ์ทำต่อใต้ช่องคอมเมนต์นั้นหน่อยครับ